เวลาพูดถึงการปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็มักจะผมมักจะอธิบายว่าปัญหาการเมืองไทยมันเกิดจากการรวมศูนย์อำนาจนะครับแล้วก็จะโดน บางคนในแซวผมนะครับว่าเอออะไรก็กระจายก็รวมศูนย์นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามที่จะเอาอบจเนี่ยเป็นเป็นเป็นตัวตั้งในการอธิบายว่าเฮ้ยคำว่ารวมศูนย์เนี่ยมันรวมศูนย์อย่างไรนะครับ ผมประเด็นที่ผมเขียนใน paper ก็จะมีสองสองประเด็นใหญ่ๆแต่ว่าประเด็นที่สองจะมีประเด็นย่อยๆหลายประเด็นหน่อยนะครับประเด็นแรกคือพูดถึงกำเนิดนะครับของของของอบจนะครับซึ่งอบจเนี่ยก็เกิดขึ้นตาม กฎหมายเทศบาลปีเจ็ดหกนะครับซึ่งเป็นผลผลิตของคณะราษฎรนะครับ ประเด็นที่สองก็คืออบจเนี่ยนะครับถูกปิดล้อมนะครับด้วยระบอบที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับประเด็นประเด็นที่ที่ผมอยากจะนำเสนอขออนุญาตลงรายละเอียดเลยนะครับคืออบจเนี่ยนะครับเวลาพูดถึงการกระจายอำนาจ หรือว่าการปกครองท้องถิ่นเนี่ยผมเริ่มจากการใช้กรอบของซามูเอลฮูมนะครับซึ่งอธิบายการปกครองท้องถิ่นเนี่ยแบ่งออกเป็นสองอันก็คือการปกครองท้องถิ่นโดยรัฐนะครับกับการปกครองท้องถิ่นโดยตนเองนะครับเพื่อใช้ในการอธิบายใน step ถัดไปเลยครับการปกครองท้องถิ่นโดยรัฐนะครับก็คือการปกครองส่วนภูมิภาคนั่นเองนะครับส่วนการปกครองตนเองก็คือการปกครองที่มีการเลือกตั้งนะครับก็คืออบตอบจเทศบาลกทมเมืองพัทยาที่เราเข้าใจกันตรงนี้นะครับอ่านี่คือกำเนิดของของของอบจนะครับอบจเนี่ยเกิดขึ้นในปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะครับตามกฎหมายเทศบาลแต่ว่าอบจเนี่ยเป็นมีสถานะเป็นสภาจังหวัดนะครับอยู่ในมาตราท้ายๆของกฎหมายของกฎหมายเทศบาลนะครับซึ่ง คณะราษฎรนะครับหรืออาจารย์ปรีดีเนี่ยต้องการให้สภาจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นคล้ายๆกับเป็นผู้ช่วยนะครับเทศบาลรวมถึงเป็นผู้กำกับติดตามนะครับเป็นสภาตรวจสอบราชการส่วนภูมิภาคที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนะครับนี่คือบทบาทของสภาจังหวัดที่เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะมีกฎหมาย จังหวัดโดยตรงในปีสองสี่แปดหนึ่งนะครับแล้วก็เกิดเป็นกฎหมายอบจในปีสองสี่เก้าแปดแต่บทบาทสำคัญนะครับของสภาอบจในการตรวจสอบเนี่ยยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ก็คือ สภาอบจเนี่ยมีอำนาจนะครับในการเชิญนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดมาชี้แจงนะครับในเรื่องงานในจังหวัดได้ด้วยนะครับแต่ก็จะเห็นว่า ไอ้ไอ้อบจเนี่ยก็ไม่ค่อยจะใช้อำนาจหน้าที่ตรงนี้เท่าไหร่นะครับมันก็จะมีที่มาที่ไปว่าทำไมอบจถึงไม่ค่อยใช้นะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมีอำนาจในการเชิญจังหวัดนะครับแต่มันก็ทำให้อบจเนี่ยถูกลดคุณค่าลงไปซึ่งจะพูดในประเด็นต่อไปนะครับนี่คือกำเนิดนะครับของของของอบจนะครับ ประเด็นถัดมาก็คือว่าอบจเนี่ยมันมันมีพัฒนาการอย่างไรไปสิบแปดปีนะครับอ่าอ่ามันคืออบจเนี่ยอยู่ภายใต้พัฒนาการที่ถูกปิดล้อมด้วยระบอบที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับอ่าการถูกปิดล้อมด้วยระบอบที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยผมก็ใช้แนวคิดของเอ่อเอ็ดเวิร์ดกิฟสันนะครับเอ็ดเวิร์ดกิฟสันเนี่ยเขาเขาเขามีแนวคิดที่อธิบายการเมืองในลาตินอเมริกานะครับเรียกว่า regime juxtaposition นะครับคือหมายความว่าทำให้ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยมันมีสองหน่วยหรือสององค์กรนะครับทำงาน ในพื้นที่เดียวกันนะครับแต่ปัญหาก็คือว่า คือต้องอธิบายนิดนึงก็คือว่าไอ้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 แนวคิดที่มันเกิดขึ้นในลาตินอเมริกาคือว่าในลาตินอเมริกาเนี่ยการเมืองระดับชาติเนี่ยมีความพยายามที่จะเป็นประชาธิปไตยแต่ในพื้นที่เนี่ยนะครับ มันก็มีความเป็นอำนาจนิยมอยู่นะครับเป็น subnational authoritarian มีความเป็นเป็นความอำนาจนิยมอยู่คราวนี้มันก็เป็นการปะทะกันแต่ผมก็ไม่ได้เอาไอเดียนั้นเนี่ยมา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 ใช้ทั้งหมดนะครับเอามาเฉพาะว่าชี้เห็นว่าในพื้นที่พื้นที่หนึ่งเนี่ยของบ้านเรามันก็มีลักษณะเป็นแบบนี้เหมือนกันก็คือมีทั้งราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าสองสถานะเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับราชการส่วนภูมิภาคและส่วนกลางที่ตั้งในพื้นที่เนี่ยมีอำนาจมากกว่าแล้วก็กดทับแล้วก็กดขี่ท้องถิ่นอยู่นะครับนี่คือข้อแรกนะครับข้อที่สองนะครับก็คือว่า เอเอหลังจากทำให้นะครับเอเอเอในพื้นที่เดียวกันมีมีมีสองระบบนะครับในหนึ่งพื้นที่แล้วนะครับมันยังทำให้การเลือกตั้งท้องถิ่นมีความไม่ต่อเนื่องนะครับคือคือลดความต่อเนื่องของการปกครองท้องถิ่นนะครับประวัติศาสตร์ของการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยไม่มีความต่อเนื่องเลยนะครับก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับมีการเลือกตั้งเพียงสามครั้งนะครับก็คือเลือกตั้งครั้งแรกในปี สองสี่เจ็ดเก้า นะครับครั้งที่สองเนี่ยประมาณ สองสี่แปดสองถึงเก้าสาม นะครับจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีการเลือกตั้งเพราะว่าเป็นเข้าสู่ช่วงสงครามโลกนะครับรัฐบาลก็มีการประกาศกฤษฎีกานะครับขยายนะครับวาระของของของสจส่วนครั้งที่สามเนี่ยก็มาเกิดขึ้นในปี สองสี่เก้าแปด หลังจากมีกฎหมายอบจในปี สองสี่เก้าแปด นะครับพอเข้าสู่นะครับหลังปี สองพันห้าร้อย เนี่ยการเมืองนี่ถูกแช่แข็งเลยนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้ระบอบทหารหลายครั้งนะครับหลังปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง หลังจากรัฐประหารอ่าไม่ใช่เออเป็นการรัฐประหารของจอมพลสฤษดิ์นะครับอันนี้อยู่ยาวเลยนะครับสิบหกปีไม่มีการเลือกตั้ง จากเลยนะครับไอไอตัวสจเนี่ยก็จะอยู่โดยโดยตำแหน่งนะครับซึ่งซึ่งต้องนำเรียนนิดนึงก็คือว่าในปี สองสี่เก้าแปด เนี่ยนะครับอองค์กรของอบจเนี่ย มีสององค์กรในในมีสองสองสององค์กรอยู่ในอบจนะครับก็คือฝ่ายบริหารกับฝ่ายสภาสภาเนี่ยกฎหมายกำหนดให้มาจากการเลือกตั้งแต่ฝ่ายบริหารเนี่ยให้ผู้ว่านั่งโดยตำแหน่งซึ่งผมคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการที่ส่วนกลางเนี่ยพยายามที่จะมากลืนกินนะครับให้อบจเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของของราชการส่วนกลางนะครับโอเคนะครับกลับมาเรื่องของการรัฐประหารการรัฐประหารเนี่ยทำให้นะครับการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ต่อเนื่องเลยนะครับในยุคสฤษดิ์เนี่ยไม่มีการเลือกตั้งทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่นนะครับแล้วก็มาหยุดอีกครั้งนะครับในปีสามสี่นะครับของช่วงรสชสี่เก้านะครับแล้วก็ปีห้าเจ็ดนะครับอันนี้ยาวนานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับทุกอันรวมถึงอบจเนี่ยไม่มีความต่อเนื่องเลยนี่คือกลวิธีแรกนะครับที่เป็นการปิดล้อมนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยระบบที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับถัดมานะครับก็คือว่าภายใต้กระแส นะครับกระแสการพัฒนาประชาธิปไตยทั่วโลกเนี่ยนะครับ มันก็ไปบีบบังคับนะครับให้ประเทศที่เป็นเผด็จการอำนาจนิยมเนี่ยพยายามที่จะปรับตัวนะครับ ผมก็ได้ไอเดียนะครับจากจากงานศึกษาของนักวิชาการหลายท่านที่ไปศึกษาประเทศเปรูเซเนกัล ปากีสถานจอร์แดนโมร็อกโกเมียนมาแล้วก็ไทยเนี่ยนะครับ นักวิชาการเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไทเลอร์นะครับ ดิโควิกนะครับกาเซียอัสลัมนะครับและหลายๆท่านนะครับพยายามที่จะบอกว่าไอ้เผด็จการเนี่ยนะครับเผด็จการเนี่ยถูกกดดีกดกดทับนะครับหรือว่าบีบบังคับเนี่ยนะครับกดดันจากนานาชาติ นะครับแต่ว่านะครับพวกนี้ก็ได้สร้างกลไกนะครับเพื่อจะมาทำให้ตัวเองเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับเขาใช้คำว่า seemingly democratic institution นะครับอ่าซึ่งวิธีการ แบบนี้นะครับเนื้อหาข้างในเนี่ยไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแต่เสื้อคลุมที่เอามาใส่เนี่ยดูเป็นเหมือนประชาธิปไตยซึ่งผมคิดว่าแนวคิดพวกนี้เนี่ยมันสามารถเอามาอธิบายการกระจายอำนาจในการปกในในเมืองไทยของเราได้ค่อนข้างดีนะครับคือเผด็จการเนี่ยก็คือเอาเอาเปิดโอกาสเช่นเปิดโอกาสให้บ้านเราเนี่ยดูเหมือนมีการเลือกตั้งใช่ไหมฮะแต่นะครับภายใต้การเลือกตั้งหรือภายหลังการเลือกตั้งเนี่ยหรืออย่างเช่นอบตนี้อย่างในในที่เราเลือกตั้งไปเมื่อวันอาทิตย์นะครับเขาเปิดโอกาสนะครับให้มีการเลือกตั้งแต่คำถามคือเลือกตั้งแล้วเข้าไปทำอะไรนะครับจะเห็นว่าอบตนี่มีอำนาจที่จำกัดมากนะครับคือเปิดโอกาสให้อบตเลือกตั้งนะครับเหมือนอบจเหมือนกันครับเปิดโอกาสให้มีการเลือกตั้งแต่เลือกตั้งเข้าไปเข้าไปแล้วเนี่ยเข้าไปทำอะไรได้นะครับแต่สิ่งที่ส่วนกลางหรือว่ารัฐอำนาจนิยมได้คือว่ามันคล้ายๆกับเป็นการเบี่ยงประเด็นนะครับให้ประชาชนเนี่ยไปสนใจจับผิดจับจ้องไอ้ตัวอบตนะครับแล้วมองไม่เห็นอำนาจที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังการกระจายอำนาจถ้าดูจากงบประมาณนะครับเช่นประเทศไทยตอนนี้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้โดยท้องถิ่นส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้โดยส่วนกลางแต่ประชาชนไปจับจ้องเฉพาะท้องถิ่นก็ทำให้ประชาชนไปจับจ้องการใช้งบประมาณของส่วนท้องถิ่นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มองไม่เห็นอำนาจหรืองบประมาณอีกมหาศาลที่อยู่หลังการกระจายอำนาจนี้นี่คือวิธีการที่เรียกว่าเป็น seemingly democratic นะครับหรือว่าการแซงว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับ อันนี้วิธีการที่ที่ที่มันทำเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไอ้ตัวท้องถิ่นเองนะครับตัวอบจเองก็ happy นะครับถึงแม้จะมีการเลือกตั้งที่มันไม่ต่อเนื่องนะครับแต่นะครับการที่มีการ แต่งตั้งนะครับให้สจนะครับหรือนายกเนี่ยเข้าอยู่ในตำแหน่งเนี่ยไอ้พวกนักการเมืองท้องถิ่นเองเขาก็มีความ happy เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาก็มีมีผลประโยชน์นะครับได้ประโยชน์จากการกินเขาเรียกว่าอะไรผลประโยชน์ต่างตอบแทนอ่าไม่ใช่ผลตอบแทนส่วนเกินนะครับหรือว่าทางทาง ที ดี อาร์ ไอ เรียกว่าเป็นเกาเจียเนี่ยนะครับเกาเจียคือค่าหมากินเนี่ยครับโยนให้หมากินนะครับแบบประมาณนี้ครับคือว่าเขาก็ได้กำไรเล็กๆน้อยๆนะครับเช่น หากินกับการกินเปอร์เซ็นต์รับเหมาก่อสร้างนะครับที่ดินตัวเองได้ได้รับการเช่าจากท้องถิ่นนะครับเติมน้ำมันจากปั๊มของตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เขาก็ happy นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ลุกขึ้นมาต่อต้านการรวมศูนย์นะครับหรือว่าระบอบอำนาจนิยมนะครับนี่คือขบวนลำดับถัด ถัดมาครับถัดมาอีกนะครับเห็นว่าการปิดล้อมนะครับด้วยด้วยกระบวนการที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับปิดล้อมด้วยระบอบอำนาจนิยมเนี่ยมันได้สถาปนาระบอบอำนาจนิยมภูมิภาคนะครับหรือว่าเป็น subnational authoritarian เนี่ยนะครับเราดูได้จากอะไรครับเราดูได้จากการที่ส่วนกลางส่วนภูมิภาคมีการขยายตัวตลอดเวลาอันนี้ผมพิจารณาผ่านพระราชบัญญัติระเบียบราชการแผ่นดินและพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนะครับจะเห็นว่าครับตั้งแต่ปีเจ็ดหกนะครับมีการแก้ไขกฎหมายระเบียบราชการแผ่นดินหลายครั้งนะครับในปีเก้าห้าปีหนึ่งห้าปีสามสี่และหลังจากแก้ไขระเบียบราชการแผ่นดินแล้วสิ่งที่ตามมาคือพระราชบัญญัติปรับปรุงทบวงกรมนะครับปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมจะพบว่าในปีเจ็ดหกเนี่ยสองสี่เจ็ดหกเนี่ยมีอยู่เจ็ดกระทรวงนะครับปีสองสี่เก้าสี่เนี่ยมีสิบกระทรวงปีสองพันห้าร้อยห้ามีสิบสามกระทรวงปีสองห้าสี่ห้านี่มียี่สิบกระทรวงนะครับมีการปรับปรุงกฎหมายเพื่อตั้งกรมกระทรวงต่างๆเนี่ยขึ้นถึงแปดสิบหกครั้งนะฮะแปดสิบหกครั้งตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดหกจนถึงสองห้าหกสี่นะครับจะเห็นว่านี่คือหนึ่งในกระบวนการปิดล้อมท้องถิ่นก็คือการสถาปนา ส่วนกลางในส่วนภูมิภาคซึ่ง ประชาชนไม่เห็นเพราะว่าประชาชนมัวแต่ไปไปไปจับผิดอบตกับเทศบาลอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วอำนาจหน้าที่ของส่วนกลางเพิ่มขึ้นมากมายถัดมาเนี่ยนะครับจะพบว่าอบจเนี่ยถูกทำให้เป็นแขนขาของระบบรวมศูนย์นะครับ จะพบว่านะครับ อบจเนี่ยมันถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของของจังหวัดตั้งแต่ปีสองสี่เก้าแปดนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมานั่งเป็นประธานประธานอบจนะครับแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีอำนาจมากมายครับในการกำกับอบจไม่ว่าจะเป็นการเรียกประชุมการสั่งสอบการเสนอข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเสนอยังไม่พอนะครับคนอนุมัติก็ยังเป็นตัวเองอีกนะครับนี่คือความประหลาดนะครับของระบบตรวจสอบนะครับอีกอันนึงที่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าอบจเนี่ยถูกทำให้เป็นแขนขาของของราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคเนี่ยผมอธิบายผ่านนะครับหนังสือสั่งการของจังหวัดซึ่งมีทุกจังหวัดนะครับอ้างถึงนะครับการประชุมคณะกรรมการแก้ปัญหาผักตบชวานะครับโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็สั่งให้เอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหาผักตบและวัชพืชเพื่อรับมือกับ ปัญหาน้ำท่วมครับหลังจากนั้นเนี่ยครับจังหวัดก็ออกหนังสือถึงอบจทุกอบจนะครับให้นะครับ จัดการกับปัญหาปัญหาผักตบชวาอันนี้แสดงให้เห็นว่าอะไรครับแสดงว่าอบจเนี่ยโดยหลักมันไม่ควรจะอยู่ภายใต้จังหวัดหรือส่วนกลางอยู่นะแต่กลายว่าส่วนกลางเนี่ยสามารถสั่งผ่านภูมิภาคแล้วให้มาสั่งอบจได้อีกทีนะครับถัดมานะครับอบจเนี่ยถูกดัดแปลงนะครับให้เป็นเป็นแขนขาของของของส่วนกลางผ่านเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับจะเห็นว่านะครับใน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเงินอุดหนุนของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เงินอุดหนุนที่มันลงมาเนี่ยมันไม่ใช่เงินอุดหนุนทั่วไปที่จะให้ท้องถิ่นมีอิสระในการใช้นะครับแต่เป็นเงินอุดหนุนนะครับที่สั่งมาเลยนะครับว่าอะไรครับเอาไปซื้อนมโรงเรียนไปซื้ออาหารกลางวันนะครับไปเป็นค่าสวัสดิการนะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุจะเห็นว่ากลายเป็นไปรษณีย์นะครับเป็นช่องทางจ่ายเงินของส่วนกลางผ่านอบตเนี่ยเออผ่านท้องถิ่นเนี่ยไปไปให้พี่น้องประชาชนฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่า ท้องถิ่นหรือว่าอบจเนี่ยครับหรือท้องถิ่นต่างๆเนี่ยถูกกลายเป็นแขนขานะครับในการช่วยงานของรัฐบาลกลางนะครับแล้วก็ประเด็นถัดมานะครับที่จะบอกว่าทำไมนะครับอบจถึงถึงถูกผนวกนะครับให้ถือถูกปิดล้อมด้วยระบบที่เป็นแบบไปคือว่าอบจเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้นะครับ ระเบียบมากมายนะครับอยู่ถูกตีตีเส้นให้วิ่งนะครับถูกขีดลู่ให้เดินครับจะเห็นว่าตั้งแต่ตั้งกรมส่งเสริมมาเนี่ยนะครับมีหนังสือสั่งการลงมาเต็มไปหมดเลยนะครับ กำหนดวิธีการทำงานของท้องถิ่นละเอียดยิบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับการลาลาป่วยนะครับของผู้บริหารนะครับวิธีการทำงบประมาณการจัดหาผลประโยชน์วิธีการประชุมสภาท้องถิ่นนะครับการไปฝึกอบรมนะครับการเก็บรักษารถยนต์คือทุกอย่างเนี่ยนะครับมีมีระเบียบยิบยุ้มยิ้มเลยนะครับแม้กระทั่งรถของท้องถิ่นเนี่ยก็เขียนมาเลยนะครับว่ารถของท้องถิ่นเนี่ยสองข้างของตัวรถเนี่ยต้องมีโลโก้ของท้องถิ่นนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับมีตัวหนังสือเขียนว่ายังไงนะครับนี่คือความ ละเอียดยุ่มยิ้มนะครับเป็นการกำหนดนะครับให้อบจเนี่ยไม่สามารถขยับอะไรได้เลยนะครับนี่ก็คือพัฒนาการของอบจแปดสิบแปดปีภายใต้ระบบรวมศูนย์ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับดร.ลงกรณ์ครับงานชิ้นนี้คงจะช่วยทำให้ สังคมไทยมาถึงข้อสรุปอีกข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่า และแล้ว แปดสิบเก้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ การไม่มีการเลือกตั้ง ได้ทำให้การพัฒนาการปกครองท้องถิ่นของเราเนี่ยชะงักงันไปเยอะมาก แล้วเราเห็นบทบาทของอบจที่ลุ่มๆดอนๆมาตลอดเนี่ย ก็คงประการที่สองก็คงจะช่วยทำให้ ท่านอาจารย์ดรชนินทร์หูตาสว่างมากขึ้นนะครับว่า ท่ามกลางความคึกคักเอาเอาการทำงานของอบจเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาได้ไม่นานนะครับองค์กรประชาชนเพิ่งได้คุยด้วยเนี่ยเพิ่ง ตั้งไข่ล้มลุกขึ้นมาสู้กันใหม่เนี่ยไม่รู้จะต่อไปอีกนานแค่ไหนนะครับแต่ว่าเรา ท้องถิ่น อยู่ในกรอบที่ท่านอาจารย์อลงกรณ์ได้พูดไว้นะครับประเด็นต่อไปคือว่าเราจะก้าวต่อจากนี้ได้ยังไงในอนาคตครับ